มีปลาช่อนย่าง
นี่เอาไม้ออกก็ได้ แต่ห่อกระดาษก็หน่อย จะได้แลดูสะอาด
ลูกค้าส่วนใหญ่ไปทำอะไรครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ไอ้ปลาพวกนี้ก็จะไปต้มไปแกงปลาช่อนย่างนะคะเอาไปต้มไปแกงไอ้พวกนี้ก็ไปทานกับน้ำพริก
อ๋อ อ๋อ
เท่าไหร่จ๊ะ20นะ
สมัยก่อนเนี่ยขายแล้วต้องเหลือไว้ก้นหม้อ เขาทำหัวเชื้อ แน่แน่นโบราณแน่
เดี๋ยวเชื่อมเจ้าเก่า เออ อารมณ์เสีย ใส่กันอย่างนี้เลย คือมันไม่เหมือนไอ้ อย่างพิมพ์ไฟฟ้ามันจะ ใส่ไส้ได้หลายไส้
อืม ครับผม
กินเลยอะกรอบ
ร้านป้าเชื่อมนะครับอยู่อำเภอชุมแสงเนี่ยเนาะ
จ้าขอบใจนะจ๊ะ จ้า
โอเคครับ
แสง
เจ้าแรกของชุมแสงเลยนะเนี่ย
อืมขายมานานยังครับเนี่ย
อ๋อตั้งแต่อายุ14จ้ะจน54 55แล้วค่ะ
โอ้30-40 ปีแล้ว
ค่ะ นี่เรื่องไม่ทัน วันนี้หวยออกไงก็เลยช้านิดนึง ถ้าหวยไม่ออกป่านนี้กลับแล้ว
ขอบคุณค่ะ
โอ้20ได้เยอะเลย เนี่ยทุกคน ได้กี่ฝาครับคุณป้าเนี่ย ได้เยอะเลยได้กี่ฝา
เนี่ยเหรอ
อ่า
9 คู่
เก้าคู่เลยเหรอ เอากำไร
ขายอยู่นี้แหละ
เอากำไรที่ไหนเนี่ย
นะ
เอากำไรที่ไหน
ได้ชุมแสงขายอย่างนี้แหละ
อ๋อ สวัสดีครับวันนี้ผมพามาอยู่ที่ ชุมแสงนะครับ ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟ อำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์นะครับ วันนี้พามาดู ร้านค้าร้านอาหารของกินตอนเช้าที่ตลาดชุมแสงนะครับ สมัยก่อน ที่ชุมแสงเนี่ยเขาเรียกว่าเป็น ย่านเยาวราชนะครับสองเลยนะ วันนี้เป็นยังไงบ้างพามาดูบรรยากาศที่ ตลาดชุมแสงกันนะครับ พิกัดก็อยู่บริเวณหลังสถานีรถไฟอำเภอชุมแสง จังหวัดนครสวรรค์นะครับ บรรยากาศก็จะเป็นแบบนี้เลยเหมือนตลาดร้อยปีเลยทุกคน นี่นะครับ ข้างในก็จะมีเป็นซอยๆเนาะ เราจะพาเข้าซอยนั้นนะครับ ตอนเช้านี้ก็จะมี ร้านค้าร้านอาหารเยอะแยะเลยนะครับ ใครที่มาถึงแถวนี้ช่วงเช้าๆเนาะ ก็สามารถมาเลือกซื้ออาหารได้เลยนะครับ มี อาหารแปลกๆใหม่ๆเยอะเลย เดี๋ยวจะพาไปเดินชมข้างในนะครับ ว่าข้างในมีอะไรขายกันบ้าง นะครับ เริ่มซอยนี้กันเลยนะครับ นี่ซอยนี้ก็ชื่อว่า ถนนแสงหิรัญนะครับ เรามาดูก็จะมีแม่ค้า ค้าขายของแบบนี้เลยเป็นของพื้นเมือง ขายเอง ทำเองขายเองนะครับ พามาเดินชมก็จะมีร้าน ขายของนะครับนี่ก็จะเป็นร้านข้าวมันไก่ ดูทุกคน ร้านข้าวมันไก่ นี่ก็เป็นบรรยากาศของตลาดนะครับเขาบอกว่าสมัยก่อนนี่ตลาดที่นี่คึกคักมาก นะครับ ก็มี ร้านขนมจีนด้วยนะครับ พามาดูเรื่อยๆ นี่ บริเวณด้านในก็จะมีตลาดสดนะครับทุกคน ตลาดสดขนาดใหญ่ของอำเภอชุมแสงเลย ก็จะมีร้านขายของกินเยอะแยะมีก๋วยจั๊บด้วย 20 บาทเอง
ยังหวาน
พาไปเดินชมเนาะบรรยากาศข้างใน เข้าทางไหนได้ เราเดินรอบๆก่อนนะครับ มีแม่ค้ามาขายของนะครับ เป็นตลาดสดทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นตลาดสด
น่ารัก
มีอะไรเนี่ย
เดี๋ยวดูนะในเตา แน่แน่แน่ ใจร้อนตะเด็กเลยหนูอะ
ขนมอะไรครับคุณป้าเนี่ย
หาขนมไข่รังผึ้งจ้า
ขนมอะไรครับเนี่ย อ๋อ
โอ้ยไม่โบราณเลยหรอกเดี๋ยวสมัยโบราณจริงๆอะเหรอ
กึ่ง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 ก็หอมมันจะหอมเนย
ใช้แป้งหมัก มันจะใช้แป้งหมัก
เออมันจะหอมเนย
เดี๋ยวนี้มันก็มีผงฟูจ้าไม่หมักหรอก
เออเดี๋ยวนี้ใช้แป้งหมักเนาะ เออมันต้องใช้แป้งหมักต้องมีหัวเชื้อเอาไว้
เท่าไหร่จ๊ะ20นะ
สมัยก่อนเนี่ยขายแล้วต้องเหลือไว้ก้นหม้อ เขาทำหัวเชื้อ แน่แน่แน่โบราณแน่
โบราณแม่อร่อยอ่ะ
อ้าวนั่นแหละโบราณแต่มันจะไม่กรอบมันจะนิ่ม
ไม่มีนมไม่มีเนย ไม่มีนมไม่มีเนยแต่อันเนี้ยมีนมมีเนย
เอออันนี้ใส่ครบอันนี้รุ่นใหม่
จ้าชื่อมันนะโบราณ
เดิน เขายังไม่เปิดหรอกเปิดเย็นนู่น
คุณค่ะ จ้ะอันนี้จะกรอบนะ
โอเคครับ
แต่ว่านานๆก็ไม่กรอบหรอก
ครับผม
กินเลยอะกรอบ
ร้านป้าเชื่อมนะครับอยู่อำเภอชุมแสงเนี่ยเนาะ
จ้าขอบใจนะจ๊ะ ได้
โอเคครับ
แสงก็เชื่อม
ได้แล้วครับ
มีขนมกวนกะละแมไอ้ ข้าวเหนียวแดงอะไรเงี้ย แล้วก็
ครับ ขายทุกวันเนาะ
ระยะศาสตร์ขายทุกวัน
ขายทุกวันโอเคครับ ขอบคุณครับ ทุกคนก็นี้ก็จะเป็นสับปะรดนะครับ นี่ก็จะเป็นตลาดสดอำเภอชุมแสงนะครับ ไปดูบรรยากาศข้างในกัน ข้างในจะเป็นรอบๆเลยทุกคน ข้างในก็จะขายพวก ของจิปาถะนะครับ ของกินทุกอย่างเลย เหมือนกับตลาดสดทั่วไปเลยนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้นะครับ หน้าตลาดเนี่ยก็จะติดกับริมแม่น้ำ นะครับ แม่น้ำตรงนี้ก็จะมี รูปสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ไว้สักการะเนาะ นะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมา แถวอำเภอชุมแสงนะครับ ก็สามารถ เข้ามาดูได้นะครับ ตลาดสดอำเภอชุมแสงก็คึกคักมีอาหารมากมายเลย นะครับ นี่ก็จะเป็นตลาดสดเทศบาล นี่นะครับ ถ้ามาสายๆก็จะไม่มีอะไรกินแล้วเนาะ มาดูอีกซอยหนึ่งนะครับ ซอยนี้ข้างเป็นซอยข้างตลาดเลย มีอะไรขายกันบ้าง มีปลานะครับทุกคน ของคาวของหวานมีหมดเลย ปลาทอดปลาย่าง จะเป็นเครื่องครัวนะครับ นี่ก็เป็นปลา สดสด ส่วนข้างในเป็นตลาดนะครับทุกคนก็จะมีเหมือนทุกที่เลยนะครับ พวกอุปกรณ์เครื่องปรุงต่างๆเนาะ สำหรับตลาดที่นี่ น่าจะมีเหมือนกันทุกที่นะครับ พาไปชมบริเวณรอบๆแล้วกันนะครับ ว่าตลาดอำเภอชุมแสงเนี่ยนะครับ เทศบาล ชุมแสงเป็นยังไงเนาะมีอะไรขายบ้าง แบบของกินเรามาดูของกินดีกว่า โอ้ปลาดุกย่าง ตัวเท่าไหร่คุณป้านะ
แล้วตัวละ40 50นะคะ
อ๋อ
เดี๋ยวหนูไปขึ้นเงินมาให้
งั้นแล้วไง ขายอะไรเนี่ย
เอ้าฉันจะโปรโมท
โปรโมทร้านให้
ปลาดุกย่างฉัน จะได้ขายดี
ย่างวันหนึ่งกี่ตัวครับคุณป้า วันหนึ่งอ่ะตกกี่ตัว
ไม่เป็น
เป็นร้อยไหม
ไม่ถึงดี
ไม่ถึงเลย
ปลาช่อนมีใช่ไหมมีชาวปลาช่อนเจอพอดีจ้ะ แล้วก็ลูกนี้ก็ไม่ค่อยมีปลาน้ำ เดี๋ยวก่อน ใจเย็นใจเย็นโอ้โหวัยรุ่นนี่น่าดูอ่ะ
ไม่ต้องห่อกระดาษกระดาษใส่ถุงไม้ออก
มันน่าจะทำให้ดี
อืม
เดี๋ยวก็จะไปต้มปลาร้าหน่อไม้แหละ
นี่เอาไม้ออกก็ได้แต่ห่อกระดาษก็หน่อย จะได้แลดูสะอาด
<laughs> ลูกค้าส่วนใหญ่ไปทำอะไรครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ไอ้ปลาพวกนี้ก็จะไปต้มไปแกงปลาช่อนย่างนะคะไปต้มไปแกงไอ้พวกนี้ก็ไปทานกับน้ำพริก
อ๋อ อ๋อครับ
ไปทานกับน้ำพริกอะไร แต่ก็ไอ้พวกนี้ก็ไปแกงได้ ไปแกงได้เหมือนกัน แกะปลาเนื้อไปทำปลาดุกฟูอะไรเงี้ยได้
อืม
ถ้าตัวใหญ่ๆแล้วก็ทำปลาดุกฟู
ครับ
ร้านอาหารเขาเอาตัวใหญ่ๆ มีลูกมีหมู
ไปแล้วครับ ครับต่อเลยครับนี่ พอสายๆมาก็จะเริ่มเงียบแล้วทุกคน นี่ก็จะถึง หลังสถานีรถไฟแล้วทุกคน ถ้าใครยังมาก็สักตีสี่ตีห้านะครับ น่าจะคึกคักกว่านี้เนาะ ตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มจะเก็บของแล้วครับ ตลาดกำลังจะวายแล้ว นี่นะครับ ไฟ มีไส้กรอกนะครับทุกคน
ค่ะไส้กรอกไหมคะ
มีไส้กรอกขายไงครับเนี่ย
ไส้กรอกอันละ13 บาทค่ะ
อ๋อ13 บาท
ค่ะ มีขนมจีบจ้า มีหมูปิ้ง
ครับ แล้วก็จะมีขนมครกนะครับ โบราณด้วย
โบราณค่ะลองได้ค่ะ ลองชิมได้ค่ะ
กล่องเท่าไหร่คุณป้า กล่องเท่าไหร่
นะ
กล่องเท่าไหร่ครับ
20
20 บาท
ลองได้ลองได้
เอากล่องหนึ่งครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้20ได้เยอะเลย เนี่ยทุกคนได้กี่ฝาครับคุณป้าเนี่ย
นะ
ได้เยอะเลยได้กี่ฝา
เนี่ยเหรอ
อ่า
9 คู่
เก้าคู่เลยเหรอ เอากำไร
ขายอยู่นี้แหละ
เอากำไรที่ไหนเนี่ย
นะ
เอากำไรที่ไหน
ได้ชุมแสงขายอย่างนี้เนี่ย
อ๋อ คุณป้าชุบขายนานหรือยังครับเนี่ย
ขายนานแล้วค่ะ
กี่ปีแล้ว
ฮะ
30 ปีได้ไหม
ไม่ถึงนะ
ไม่ถึงนะ
แต่ก็นานแล้วนะแต่ก็ไม่รู้ว่ากี่ปี
20 บาทเก้าฝาเลยนะ
ได้
ไปย่างส้มตำนะครับทุกคน
ก็ชุมแสง เจ้าแรกของชุมแสงเลยนะเนี่ย
อืมขายมานานยังครับเนี่ย
อ๋อตั้งแต่อายุ14จ้ะจน54 55แล้วค่ะ
โอ้30-40 ปีแล้ว
ค่ะ
ไม่แต่เขาวนไปทั่วไงไปอยู่ที่นู่นที่นี่
แต่กลับมาอยู่บ้านได้7 ปีแล้ว
อ๋อครับ เดี๋ยวเอาชุดหนึ่งนะเดี๋ยวตังก่อนเดี๋ยวลืม
นี่นะคะ จ้ะเดี๋ยวนะคะ ป้าทอนตังค์ให้น้องเลยนะคะ เดี๋ยวช้าหน่อยนะคะแฟนพี่
อ๋อสาคูก็ทำด้วยเหรอครับ
ทำได้ค่ะเหลือหน่อยแล้วก็สั่งเอาไว้
อ๋อ
ทำวันละ50 กล่อง60 กล่อง พี่ตื่นสัก1 ครึ่งรุ่น ทั้งหมดแล้วค่ะนี่สุดท้ายแล้วเนี่ยจะหมดแล้ว ค่ะ
พวกน้องๆที่ลาออกจาก ทหารไปที่อยู่กับผมนะ คือส่วนใหญ่อะ Air Traffic Control เขาจะคัดเลือกคนที่หัวดีๆไป คือพูดภาษาอังกฤษเก่ง ไปอยู่ UN กันก็เยอะ อยู่สหประชาชาติเนาะบางคนลาออกไป อยู่อบตเนี่ยไปเป็นผอ.ไปอะไรก็ไปสานต่อ เป็นเจ้าของบ้านบ้างเจ้าของปั๊มน้ำมันบ้างนะก็คือยังติดต่อกันในเฟซไง
ถ้าจะหนีสักหน่อยไม่ทัน วันนี้หวยออกไงก็เลยช้านิดนึง ถ้าหวยไม่ออกป่านนี้กลับแล้ว
เอาของพี่เขาพวง
จะมีร้านขายข้าวแกงนะครับ อาหารอย่างนี้เลย พวก อาหารเช้านะครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมานะครับ แถวอำเภอชุมแสงนะครับ ก็มาแวะอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าได้ที่นี่ก็มีหลากหลาย